อืม
แม่เฒ่าจีดเพิ่นมาฮอดแล้วก็คั่วเอาร้านได้พี่น้อง
อืม อืม หับเลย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 
เนี่ย สบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีจ้ามาหอดเดี๋ยวนี้เลย
ขี่รถจักรมา
มาหอดเลยก็หับเลยหับเลย
เมื่อยบ่
เหนื่อยแล้วนั่งรถ
<laughs> เมื่อยก็ยังมาโดดใส่มาหน่อยอันนี้อยู่
เดี๋ยวจะมาหน่อยก่อน
ยังโดดใส่มาหน่อยก่อน
เดี๋ยวจะมาหน่อยก่อนกินทำมาหน่อยก่อน
สิอาบน้ำให้เพิ่นอยู่นี่
อ่าเฮ้ย
อาบน้ำเนาะ
เฮ้ย อืม
หาก็ตื่นนอนคือกันนั่นนี่ก็
อืม อืมเอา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 
สิหาซื้อเสื้อกล้ามนั่นให้ใส่หลายๆก่อน
เอา
มันอากาศเริ่มร้อนเนาะ
อืมมันห่อนก็เปลี่ยน มันหนาวก็เปลี่ยนเอา มันหนาวก็เปลี่ยนเอา ไปทาแป้งมาแล้วพอจะไปปักเซ
มาเลยเด้
มาแล้วว่ะ
อืม หันหันหัน
โอ้ย
อืมไปอาบน้ำไปอาบน้ำมันนะ
โอ้ย ก็นั่นแหละ
สบายดี
สี่
หากก็มาฮอดพี่น้องมากับแม่จีด
สิบตัวเนี่ย เออเออ
มากับมาคิดฮอดหลานแหละแม่จีดเพิ่น โอ้แขนยามแท้หลานเจ้าเนี่ย
เออนั่นแหละ งามจะได้ดอกนะ
งามแต่ใด
งามจะได้มาดอกร้านข่อย ร้านข่อยนี่งามจะได้มาดอกนี่นั่นน่ะไอ้น่ะ
จืนจืนจืน ให้กะหน้าตำบักหุ่งให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่ากินได้
อืม
อ้นน้อยก็กำลังซื้อหมูปิ้นมาว่าซั่น
กินกับตำบักหุ่งเข้ากันละ
จื้อเสียงใดเวลาเจ้าอันน่ะฮะ
อืม
มันมิดจิลีนิ่งโลด
น่ะ
เนาะ
อ่ะ
คิดฮอดแม่เฒ่าเนาะ
อ่ะ
เนาะเมฆ
แม่เฒ่าก็คิดฮอดคือกันแม่เฒ่า
คิดฮอดแม่เฒ่าเนาะ
อืม
แม่เฒ่าก็คิดฮอด
อืม
จม
เวอีเป้ในเดียวว่าบริเวณนอนผักทางแกมัน
ตะกี้ว่าสิมาแต่ว่านแล้วมานอนยามอีเป้ตื่นเช้าแล้วมาว่ะ
ไปเลย
ยากทั้งเฮือนก็ยากมันหลายแนว
ตึงลึงตึงลึงตึงลึงตึงตึงลึงตึงลึงตึงลึงตึงตึงตึงไปเปลี่ยนเป็นเงินบาทมานะ
ได้แล้วบัดนี้มันแม่จีดอันพ่อแอกะสิมาอันเป็นสักขีพยานอันเกี่ยวกับดิน
มาเบิ่งมาเป็นอันน่ะให้ลูกสาวดินลูกสาวเพิ่นสิซื้อดินพี่น้อง
อ้นน้อยเด้อพี่น้องเด้อ มาเป็นธุระ มา
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้อดน้อย
ดีใจ
ก็ดีใจน้ำลูกลูกหลานได้ก็คือตัวเองได้พี่น้องเลย
ดีใจโปะกับแม่ก็ดีใจดีใจ
อืม
ขับรถมาปะเจ้
แต่แต่หกโมง
ออกตัวบนหกโมง
<laughs>
หกโมงปลายหกโมงครึ่ง
ครึ่ง
ออกมาได้
ออกแต่มหาไซ
ไปแวะไอ้เป้อีกแค่บ่แวะไอ้เป้มันก็ฮอดเช้ากว่านี้
สิบเอ็ดโมงตอนนี้
ไปแวะบุฟเฟ่กันหน่อยหนึ่ง
มาฮอดพี่สิบเอ็ดโมง
อืมก็บ่น้อยแล้วกินข้าวจี้กินมะฮุ่งสุกอีก
แล้วก็ออกมา
มาทางนี้กะกะหน้าเพิ่นกำลังสิตำหมักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นยำ
เฮ้ย
หมักหุ่งสิตำกับอ้นน้อยเพิ่นสิซื้อ
มาฮอดไสสาวน้อย
หมูมากำลังขี่เดินขี่รถมาเดินทางมา
โอ้ข้อยสิฮอด
เจ้ายำไว้ท่า เอาเอาออกมาเลาะพี่มัน
ของ ผักกระเดา
เมฆเอ้ยเมฆเอ้ย
ผักกระเดาเห็ดลาบแล้วกินกับลวกผักกระเดา
ลาบแล้วกุ้งเนาะกินบ่
อืมแซ่บแต่
เนาะ
เห็ดลาบ
มื้อแลงเขาจะไปซื้อกุ้ง
อ๋อ อ๋อ
ซื้อกุ้งแล้วมาเห็ดลาบแล้วเนาะ
นั่นแหละแซ่บจ้ะ
อืม
กินกับผักกระเดานี่
อืม แซ่บแหละ
อืม อืม
เอาหอมเข้าไปเดี๋ยวก็จับอาบน้ำหอมก่อน
อืม
หอมก่อนเลยจังอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็นอนเลย
มาท่านไหนนอนว่าแต่เช้าวันนี้ฮะ
ตื่นแล้วตื่นเฮิงเติบแล้ว
ท่านไหนนอนว่าแต่เช้าวันนี้มาฮะ
แล้วสิอาบน้ำ ให้
โอ๊ยโอ๊ยอ้าวอ้าว ฮะ
ให้เจ้าอุ้มซะก่อน
นั่น ไม่ใช่มากะทิ
มาคอยสิแกะดอกเฮ้ย
คนได้ตึงนี่มาแต่ทางได้อีกเด้เนาะแพ้มาให้อีกเด้เนาะใช้แนวกินใช้แนวกินใช้แนวกิน
อยากนอนแล้ว
นะนี่ใช้แนวกิน
อาบน้ำแล้วนอนแล้วบัดนี้
ใช้แนวกินเหมาะฮะ โอ้ มีแห้งแล้ว
อาบน้ำพี่น้อง
อาบน้ำแล้วพี่น้องเอ๋ย
คนน้อยอาบน้ำ
อาบน้ำแล้วพี่น้องเอ๋ย ปกห้ามปกห้าม ปกห้ามปกจอยปกห้ามปกจอยมีแห้งบ่
ใส่แพมเพิร์สแพมเพิร์ส
มีแห้งเลยวะ <laughs> มีแห้งแล้วบ่อาบน้ำมีแห้งแล้วบ่
เห็นเพิ่นเสี่ยงไปเสี่ยงมาอยู่เนาะ
มีแห้งแล้วบ่
คือสิเมื่อยแห้งเลยจอดพักขัวเซ่
นี่เอาไปอ้อมสิ
อืม
พักเกินนั่งนุก พักขัวเซ่
มีแห้งแล้วบ่ มีแห้งแล้วบ่อาบน้ำแล้วมีแห้งแล้วบ่ล้างน้ำเลยมีแห้งแล้วบ่
มาทางแข้งของ
แต่งตัวแล้วแล้วพี่น้องทาแป้งหอมๆแล้ว
อืม
แล้วข่อยก็หิวนมแล้วบาดนี้
กินนมแล้วมันอยากนอนแล้วกำกระปั้นนะ
ข่อยก็หิวนม อืม
โอ้สีมือน้องลุงบ่หูป่านี่เนาะ
บ่นอนซ้ำพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่คือว่าเสือบเสือบสินอนแหละ อันนี้บ่รับซ้ำ ว้า อ้ามาหน่อยบ่รับจ้อย บ่นอนซ้ำแม่เฒ่าจีดมาบ่รับซ้ำเนาะ
เอาออกแต่อู่มันแคบมันหอดนะคะ
เนาะ
เอามันเพยหลินอยู่นอกไป เพยหลินอยู่นอกไป
สบายดีพี่น้องมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ เงินก็ไปเอามาแล้วเรียบร้อย
ได้ครบแล้วเนาะ
เสร็จ
โอ้ยซองให้เด้อเงินนี่ซองแน่อืม
เอาซองเบิ่ง
เอาซองก็เด้อพี่น้องเออ <laughs> เงินนี่ได้เงิน
อ่ะมาต้องซองอ่ะ
เออเอออะไรป้าโต
อ่ะน้องเมฆอ่ะ
เออนะให้น้องเมฆจับได้เป็น
โอ้ยล้างข่อยกอดได้เลย
บุญแน่ มามามาสิถ่ายรูปเอานี่ หนึ่งสองสาม แชะหนึ่งสองสามแชะ โอ้ย
ป้าร้านข่อยก็ได้เงินหลายมันก็กอดเอาอะไรแหละ
เงินชาวโอน กอดเอาลูกกอดเอา
กอดเอากอดเอา
กอดเอาซะเงินนะ
กอดเอา
โอ้
กอดเอา
กอดเอา
ตัวเฮงแน่นะตัวเฮงแน่นะ
ได้ผม กอดเอาได้เลย
กอดเอากอดเอาลูกกอดเอา กอดเอาเงินนะเงินชาวโอนนะ
เรื่องไม่เท่า
เงินเขา
สิเป็นไง
ไม่ใช่เงินเรา
สิเป็นเงินเขาหรือบ่
สิเป็นเงินเขาแล้วโอ้ยพอจะได้มานอนหมุน นอนหมุนซะก่อนจะหน่อยบ่ได้นอนเลย
เออ <laughs>
อืม
จะเอาออก
ลายเติมเนาะ เออ
เอาทางเงินบาทเงินกีบเนาะ
เงินบาทเงินกีบมันก็เลยหลายเพราะว่าเงินบาทนี่ตับหนึ่งเงินกีบนี่ก็สามตับแล้ว
อืม
เจ็ดสิบล้านนะเนาะ
อืม
อันนี้แสนหก
ทางกันจนเป็นงานตาย
คนขี้ลูกแล้ว
<laughs> ดีใจหลายเด้อดีใจนำเด้อสาวน้อยเด้อ
ใจเด
ดีใจ้นำนะ
น้องเมฆเอ้ยแม่เฒ่าได้แล้วได้บายเงินก้อนแล้วบาทนี
สุดท้ายก็ได้มาอยู่ใกล้กันแล้วพี่น้องเอ้ยซื้อดินนะ
เงิน้ ซื้อละหัวอีก
ตัวเฮงตัวสูงตัวเฮงได้นี่เฮงเฮงรวยรวย
ดีใจจนน้ำตาไหลเนาะ เอาขอขอ
สวยสวยๆครับ
เออได้ได้น้ำตัวเฮงนี่แหละ
ตัวเฮงตัวรวยสวยๆคนเด้
<laughs> ดีใจนำดีใจ
เพิ่
อ
นำทางกะ
นเพิ่นพาได้เลยเพิ่นพาได้ก็เลยได้น้ำเพิ่นเลย
เออ
เออเอาไป วาสนาอดน้อย
วาสนาคนน้อย
เออ
ให้ได้พี่น้องเอ้ยให้ได้
ดีใจแฮงเด้อพี่น้องเนาะ
ดีใจพี่น้องภาคภูมิใจ
อืม
โอ้ยดีใจก็ให้เสียใจก็ให้คนเฮานี่
ที่ว่าจะเกิดมา
ใจบ่แม่ดีใจเลย
<laughs>
อดน้อยก็ดีใจแบบเอาเงินก้อนนี้มาให้
แม่จับเนาะ
ทั้งพ่อทั้งแม่เนาะอ้าวบัดนี้มีน้ำหูน้ำตากันแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
ใจดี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 ใจหลายๆเด้
มีน้ำหูน้ำตากันแล้ว
คือบ่เฮ็ดเป็นเป็นแรกเป็นแรกเป็นแรก
อ
มันเป็นเงินบาทอันนี้แสนหก
ขอบมกขอบใจ
ซื้อ
เอาบ่เฮ็
ขอบพระคุณ
แสน
ดเป็น
หลายๆเด้
สิบสาม
อ
อ่ะ
ล้านเก้า
ทางผู้ใหญ่
ขัดละ
แสน
ผู้ที่ฝากมาให้อดน้อย
ขัดละหมื่นละหมื่นน่ะบ่เฮ็ดเนาะแบบเฮ็ดขัดละหมื่นละหมื่น
มันท่านเฮ็ดหาก็เอาออกมาเขาให้แบบนี้ก็เอาออกมาแบบนี้
ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้มีแต่ความสุขความเจริญที่มอบมันเงินก้อนนี้มาให้อดน้อยได้ซื้อที่ซื้อทาง
จ้า
อืม
ขอบใจเด้อให้รวยๆ
ซื้อที่ดินถัดถัดไปกับ
จะให้เฮ็ดหัวเฮ็ดทางอีก
เฮงๆเด้
ถัดไปกับตอนน้องเมฆเด้อพี่น้องเด้อคนละฝั่ง
อ
ขอบมกขอบใจหลายๆ
หัวเพิ่นแบ่งขายให้เนาะ น้องเมฆก็
อืม
เป็นไรพอดี้ใจบ่
ได้แล วอันนี้ก็ให้
ให้ห่างให้มีเด้
ดีใจดีใจพี่น้อง
ให้น้าสาวเนาะโอ้ยให้
อให้ร่ำให้รวยเด้อให้ ให้สุขกายสุขใจเด้อฝากกันให้โอ้ยฝากกัน
แล้วพี่น้องเอ้ยได้ดินแล้วก็มีแต่ว่าอันถ้ามีเงินมีคำกับคนก็สิตั้งเสาตั้งหยังสิเฮ็ดเงินใกล้เอื้อยแหละสิอยู่ใกล้เอื้อยพี่น้อง
<laughs> แม่น
นี่พอได้พอได้เบิ่งแย่งกันเจ็บ
อยู่ใกล้น้องเมฆนี่แหละ
ที่จริงก็ซื้อหม่องอื่นก็ได้เนาะพี่น้อง
เป็นในรุ่น
แม่นเพิ่นเพิ่
เนาะ
อืม
นก็เพิ่นก็บ่แม่นว่าจงใจว่าจะให้อ้นน้อยเอาตอนนี้เพิ่นก็ถามว่าอ้นน้อยอยากได้บ่อนใดมักบ่อนใด
อืม
ซื้อบ่อนอื่นก็ได้เพิ่นว่า
เออซื้อบ่อนอื่นก็ได้แต่ว่าอ้นน่ะมักอยากอยู่นำเอื้อยอยากอยู่ใกล้เอื้อยพี่น้อง
อืมอยากอยู่ใกล้กันเนาะนั่นล่ะ
อยู่ในกะ ซอยกันเลยน้องนะคะ
มีหยังก็เบิ่งแยงกันแหละพี่น้องเอ้ย
แม่กับแม่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาได้อยู่
เอื้อยก็บ่มีไผ เที่ยวไปเที่ยวมา
สองแสนบาทเด้อพี่น้อง
เอาลงกัน ได้เลยบ่
โอ้ย